สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะคะ นะวันนี้จะพาน้องมุกออกไป เดินเล่นนะคะ มามามา มาเยอะมา ไปเดินเล่นกันนะ ก็เดี๋ยวจะไปที่สระแล้วกันเนาะ มามาเบนมา มามามา เดี๋ยวเราไปที่สระกันแล้วกันนะคะ อาบน้องอาบน้ำเรียบร้อยนะคะ อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรา ไปเดินเล่นกันนะคะ เดี๋ยวไปดูสระกันนะ นะเพราะว่า เมื่อวานปลูก กล้วยไว้นะคะ ปลูกต้นกล้วยไว้ เมื่อวานเห็น อ่า ควายนะคะเข้าไป นะทำลาย ทำลายต้นกล้วยของเรานะคะเดี๋ยว พาน้องมุกไปดูแล้วกันนะไป่ะป่ะ มาแล้วมา มาแล้วมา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  มามาเบนมา มา มือไปเคลียร์อะไรอ่ะเออ นี่เราเอา เอาเอา เคลียร์อะไรนั่น มันคืออะไรเออ เออ นี่เหยียบซะเลยมันคืออะไรละมุก มามามา <laughs> มาเร็ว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  เบนมา มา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  มาเยอะมา มาเยอะมา ไปไปเถอะ มา จะเล่นดินนะฝุ่นเด้ ฝุ่นเด้ ไปไปเล่นดินอยู่นู่นดีกว่าป่ะ เดี๋ยวพาไปรดน้ำต้นกล้วยด้วย เอ้ย นะ ป่ะป่ะป่ะ ก็ยังไม่ได้ปลูกอะไรมากมายนะเพราะว่ายังทำรั้วไม่ดีนะคะ ก็ มีรั้วอยู่นะแต่ว่าเขาก็ดื้อเนาะนะเข้าไป นะทำลายของเรา หนูจะไปไหนน้องมุก หนูจะไปดูหนูจะไปดูต้นกล้วยของหนู หนูจะไปดูต้นกล้วยของหนูนะ ปลูกไว้เพื่อเป็นอาหารช้างเนาะนะคะ เดี๋ยวจะไปหาต้น ต้นถ่อนมาปลูกด้วยนะคะก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าเนาะ นะเอามาเพาะแล้วแต่ว่าก็ก็ยังไม่เกิดหรือว่าเราจะไปขุดล้อมเอาดีกว่า นะอยู่ที่โรงเรียนมีลูกนะคะมี อ่าเกิดอ่าลูกเล็กๆนะเมล็ดที่เกิดใหม่ นะคะที่เกิดขึ้นมาใหม่ เดี๋ยว เราจะไปขุดมาชำไว้ก่อน เดินริ้วเลยนะ เดินลืมป่วยเลยนะ ก็ต้นถ่อนที่เขากินเนาะนะคะ ดูดูจะเลี้ยวไปไหน ขี้ตมเด้อ วันนี้ออกกำลังกายเบาๆนะคะเบาๆ เมื่อวานก็ไปทาง อ่าศูนย์คดนะคะศูนย์คชศึกษาเนาะ นะเดินเดินเที่ยวแถวนั้น เดินออกกำลังกายแถวนั้น วันนี้ก็ออกกำลังกายเบาๆนะคะ เดินเล่นผ่อนคลาย ตรงนี้ช่วงเช้าคือว่าเย็นนะนะเย็น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเปิดให้ อ๋อฮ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 ออ๋อนี่ฮะมามา เบนมา เบนมาเบนมา เบนมา มา เดี๋ยวเปิดก่อนแป๊บนึง เปิดยังไงเนี่ย มาเบนมาเบนมาเบนมา มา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  จะเข้าสระ จะเดินเข้าสระ ข้ามได้ไหมล่ะ ท่วม ไหวไหมไหวไหม ไหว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  หนูหนีประจำ <laughs> หนูหนีประจำหนูไหว รู้อีกนะคะรู้อีกรู้เยอะ ตรงไหนทางเข้า โอ้โห เละหมดเลยนะคะ ควายมาทำต้นกล้วยของเราดู ขนาดทำแบบรั้วขนาดนี้แล้วนะคะ ก็ยังเข้ามาได้เลย อืม หอยเยอะแยะเลย แน่จะข้ามไปไหนเนี่ยถอยเลย ถอย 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 ถอยมุกถอย ถอย รั้วพัง รั้วพัง นี่นะคะ แล้วก็มาถึงแล้วนะคะสระนะของเรานะคะ ปลูกต้นกล้วยไว้นะคะ น้องควายมาลุยเละหมดเลยนะคะ พังหมด แล้วเราจะปลูกอะไรได้กินเนาะทีนี้ จะหาไม้มาทำรั้วใหม่นะ ก็แน่แน่แน่ ทำไมทำแบบนี้เนี่ยฮะ จะหาไม้มาทำรั้วใหม่ก็หายากนะคะ ไม้ หาไม้ยากมากๆเลยนะคะ ไปหาที่ไหน หาได้แต่ไม้ไผ่ หาละไม้ ไม้ ไม้เนี่ย ไม้หลัก ไม้รั้วนะคะ ก็หาไม่ได้นะคะ หาไม่ได้ นี่นะคะ น้องมุกเขาเดินชมสวนเขา <laughs> เดินชมสวนเขานะคะ ถอยเลย ถอยเลย อ่า นี่นะคะ เดี๋ยวให้เขาอ่าสำรวจตรวจตราก่อนนะคะ แล้วก็นะสำหรับคลิปนี้นะคะ ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ พังน้องมุก Family นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ